ฝนฝากหาข้อมูลลูกค้าคนนี้ให้ฉันหน่อยสิ ถ้าเสร็จแล้วก็วางไว้ที่โต๊ะเลยนะ
อ๋อโอเคได้ได้
ฝนฝากหาข้อมูลให้หน่อยนะ ให้ฉันก่อนเลิกงานล่ะ
อ๋อโอเคได้ได้
ฝน ฝากถ่ายเอกสารชุดนี้หน่อยนะสามมาสามชุด
ได้ได้
ฝนมีคนมาหาเราอยู่ห้องรับแขกอะ
อ๋อค่ะ อ้าวคิม
พี่ฝน
คิมมาได้ไงอะ
ก็เห็นแม่พี่ชอบอวด ว่าพี่อยู่ในเมืองมีชีวิตอยู่สุขสบายดี ฉันก็อยากมาอยู่บ้าง พี่ช่วยฉันหางานหน่อยสิ
ฮะ อืมแล้วคิมถนัดงานด้านไหนล่ะ
อ๋อยถ้าฉันรู้ขนาดนั้นฉันจะมาหาพี่ทำไม จะว่าไปแล้วที่ทำงานพี่เนี่ยก็ใหญ่โตดีนะ พี่ก็บอกเจ้านายพี่ให้รับฉันเข้าทำงานด้วยสิ
เออคือพี่ พี่
พี่ฝน อย่าลืมนะว่าตอนที่พี่ลำบากมากไม่มีข้าวจะกินเนี่ย พ่อแม่ฉันเป็นคนช่วยเหลือพี่ไว้ อย่าลืมล่ะ
จ้ะ เดี๋ยวพี่ลองคุยให้นะ
ฮัลโหลว่าไงกิฟ เออพอดีงานฉันยังไม่เสร็จเลยอ่ะคงไปด้วยไม่ได้ ฉันมีวิธีละ เจอกัน ฝนช่วยฉันเคลียร์งานนี้หน่อยสิ พอดีที่บ้านฉันมีเรื่องด่วนฉันต้องรีบกลับบ้านอ่ะ
เออคือว่าฉัน
นะ ช่วยหน่อยนะ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วก็ไว้ที่โต๊ะผู้จัดการเลย เดี๋ยววันหลังฉันเลี้ยงข้าวนะ ไปก่อนนะ
แต่แต่ว่าฉัน
บ๊ายบาย
เอ่อ คุณโบคะ อันนี้เป็นข้อมูลที่เราอัปเดตมาล่าสุดเลยนะคะ เอ่อถ้าคุณโบอยากให้แก้ไขตรงไหนหรือว่าเพิ่มเติมอะไร ก็บอกได้นะคะ เอ่อฉันต้องขอโทษด้วยนะคะคุณโบ
ฉันว่าวันนี้คุณกลับไปพักผ่อนก่อนดีกว่านะคะ เรื่องงานไว้ค่อยคุยกันวันหลังแล้วกัน
เออ คือคุณโบคะ สวัสดีค่ะผู้จัดการ
คุณฝนน้องสาวคุณที่ชื่อคิมอ่ะมันยังไงกันสายป่านนี้แล้วยังไม่เข้าทำงานอีกไหนคุณรับปากผมแล้วอ่ะ
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะผู้จัดการ เดี๋ยวฉัน
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วบอกน้องคุณด้วยพรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ
อันนี้ น้ำผึ้งมะนาว
ขอบใจมากนะ จูด
ฉันเห็นเธอไอมาหลายวันแล้วอะทำไมไม่รู้จักดูแลตัวเองบ้างเลย เป็นไง รู้สึกดีขึ้นบ้างหรือยัง ฉันนี่ไม่เข้าใจเธอจริงๆเลยอะว่าทำไมถึงต้องเป็นคนใจดี ชอบยอมคนอื่นแบบนี้ ปฏิเสธคนอื่นก็ไม่เห็นจะยากเลยนี่ ส่วนงานพวกเนี้ย ก็ไม่ใช่หน้าที่ของเธอเลยนะ ไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำสิ นี่ก็ใกล้เวลาเลิกงานแล้วอ่ะ ฉันกลับก่อนนะ
จ้ะ
จ้ะ
กลับบ้านดีๆนะ
ดูแลตัวเองด้วย ส่วนงานพวกเนี้ยก็ไม่ใช่หน้าที่ของเธอเลยนะ ไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำสิ
ฮัลโหล
งานที่ฉันให้เธอช่วยทำยังไม่ได้อีกเหรอฝน ทางผู้จัดการเขาเร่งมาแล้วนะ
ฉันไม่ได้รับปากเธอซะหน่อยว่าฉันจะช่วยเธออะ
นี่เธอหมายความว่าไงอะฝน
ก็หมายความว่างานของเธอ เธอก็ทำเองสิ มันไม่ใช่หน้าที่รับผิดชอบของฉัน
ฝน
พี่ฝนไม่ทำอะไรของพี่เนี่ย
พ่อแม่ของเธอมีบุญคุณกับฉัน ฉันฝากฝันให้เธอได้ทำงาน แต่เธอกลับขี้เกียจไม่ไปทำงาน ไปใส่บ้าง ขาดบ้าง จนฉันโดนตำหนิหมดแล้ว และอีกอย่างฉันเสียเครดิตด้วย แกไปเลยนะ ไสหัวออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่ฝน
ไป